โพเงินโพทอง
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเสถียรจันทำ Channel ครับ
โพเงินโพทอง
ตอนนี้แอดพามาอยู่วัดบ้านรีนะครับ
โบสถ์นะแม่เนาะ
วัดบ้านรีตำบลดอนพุด
ประโยชน์อะไร มาวันนี้มาร่วมบุญกันด้วยกัน
อำเภอดอนพุด
ที่วัดบ้านรีของเรา ร่วมกันสร้าง
จังหวัดสระบุรีนะครับ
สละทรัพย์
อยู่หน้า เวทีสาวน้อย
ภายใน สละทรัพย์สละปัจจัยฝากไว้ในพระศาสนาก็เชิญเจริญศรัทธา สายทานบุญ
หน้าเวทียังเสร็จระบบไฟอยู่ครับ
ที่ได้เดินทางมาแล้วนะได้ร่วมบุญกัน นะต่อแบงค์แห่งบุญอนุโมทนาสาธุกับคนพี่ชาย นะมาถึง
สาธุชนทำบุญกันครับ
รอยฟ้าสักคนละใบคนละแบงค์นะแม่เนาะ
งานประจำปีมันบ่ครับ
อายุยืนนะแม่เนาะนะอยู่กับลูกกับหลานสัก99 ปี นะร่วมบุญกันก็เรียนเชิญในช่วงนี้เลยนะ เราศรัทธาสาธุชน คุณหนู
กะระยะทาง จากวังน้อยมาก60 โล วานบอกไก่ว่างๆกันเลยมา
มาร่วมบุญกันได้
เก็บคลิปเก็บภาพบรรยากาศนะครับไว้ไปโหลดนะครับในช่องเสถียรจันทำ
ดอกไม้ธูปเทียนทอง
แล้วก็สวัสดีไปทั้ง ช่องพญาเอ็น
นี่
พาเลาะ Official นะครับ
เข้าไปแล้วห้องน้ำมีนะรถสุขามี <laughs> ไม่กล้าเข้านู้นเลยจ้ะนะตรงด้านศาลา
มันครับบริเวณงาน
ห้องน้ำห้องสุขาของทางวัด
บริเวณงานปั๊บนะครับ
มีเจ้าหน้าที่นะครับ
งานประจำปีนะครับรู้ๆอยู่แล้วครับแถวภาคกลางนะครับ ไฟตั้งแต่ อำเภอดอนพุดมาเลยครับปากทาง
และในส่วนด้านในก็จะมี
ปากทาง ท่าเรืออ่างทองนะครับ
ก็มาคุม
ประมาณ 4-5 โล6 โลนะครับ
ท่านใดที่
ไฟต้นเสา ประดับ ตลอดเส้นทางนะครับ
สร้างบุญสร้างกุศล
ไฟเข้างาน
มาร่วมกันบริจาคทรัพย์บริจาคปัจจัย ในการทนุบำรุงพระพุทธศาสนา เรามาต่อแบงค์แข่งบุญ เรามาฝากทุนกันเอาไว้ เรามาต่อบุญเพิ่มเรามาเสริมบุญใหม่ เรามาสละทรัพย์ภายนอก
แต่สิพาไปเบิ่ง ไปเบิ่งอุโบสถนะครับเพิ่นประดับไฟอย่างงาม
สละปัจจัยของเรา ฝากไว้ในพระศาสนา ก็ขอเชิญเจริญศรัทธานะคณะศรัทธาสาธุชน นี่แหละเรามีโอกาสได้มาร่วมบุญกันในครั้งนี้ก็ขอเชิญ คุณพ่อใหญ่คุณแม่ใหญ่ใจบุญใจพระ
นะครับพระอุโบสถเป็นประดับไฟอย่าง
มาแล้วก็อย่าละกองบุญแล้วก็มาชี้ทางออกมาบอกทางบุญ ร่วมบุญกันเอาติดพระป่าลอยฟ้าสักคนละใบคนละแบงค์หนอแม่หนอได้ติดพระป่าลอยฟ้าชีวิตจะได้ไม่ต่ำกว่าคนจะได้ไม่จนกว่าใคร
ครับ
สละทรัพย์ภายนอกให้เป็นอริยทรัพย์ภายในในค่ำคืนนี้นะดอกไม้ธูปเทียนทองที่กองอำนวยการนะมาริมาราบุภามาลัยนี่ตามกำลังทรัพย์ตามกำลังศรัทธานะแม่หนอ
อุโบสถประดับไฟอย่างงาม
นะดอกไม้ธูปเทียนทอง
เป็นงานเปิด
นะตามกำลังทรัพย์ตามกำลังศรัทธา
ฝังลูกนิมิต
พอเราตั้งจิตตั้งใจกันมา
อุโบสถหลังใหม่นะครับ
ร่วมกันสร้างบุญสร้างกุศลกับทางวัดของเรา ก็เชิญเจริญศรัทธา นะคณะศรัทธาสาธุชน ที่ได้เดินทางมาร่วมในงานนะ งานนี้เดิมทีนั้นก็ถือว่า เป็นงานทอดผ้าป่ามหากุศล
อุโบสถหลังเก่า
แล้วก็ได้ร่วมปิดทองลูกนิมิตทั้ง9ลูกของวัดบ้านลีของเรา นะเปิดโอกาสให้ปิดกันซะก่อนนะปิดกันซะก่อนเลยเดี๋ยวในช่วงปี 2570 น่าจะไม่เกินนะก็คงจะมีงานบุญใหญ่ นะก็คงจะเป็นบุญผูกพัดตัดหวายนะของวัดบ้านรี นะวันนี้ก็มีพิธีเบิกเนตรทอดผ้าป่า ของวัดบ้านลีของเรา ก็เชิญนะเจริญศรัทธาคณะศรัทธาสาธุชน เดินทางมาแล้วก็ร่วมบุญกันเนาะคนไม่ใหญ่ใจบุญใจพระนะร่วมบุญกันก็ขออนุโมทนาสาธุนะโพเงินโพทองโพจำลองโพสมมตินะแม่เนาะนะโพเงินโพทองโพจำลองพระโพธิสัตว์โพตรัสรู้บูชาพระคุณพ่อโบสถนะร่วมกันสร้างบุญสร้างกุศลกันซะก่อนเนาะ วันนี้ก็มาชมนะ เสียงอีสานนะวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ในค่ำคืนนี้ก็เล่นซ่อนแจ้งนะใครที่มาชมมาเป็นแรงเชียร์แรงใจก็เรียนเชิญได้เลยจ้ะนะคณะสัตยาสาธุชนเนาะวันนี้เดินทางกันมาแล้วนะหลั่งไหลมายังสถานลานบุญ ของวัดบ้านลีได้เดินทางมาร่วมบุญกันนะมาต่อแบงค์แข่งบุญมาฝากทุนกันก็ไว้ มาต่อบุญเพิ่มมาเสริมบุญใหม่ มาสละทรัพย์ภายนอกให้เป็นอริยทรัพย์ภายในสละทรัพย์สละปัจจัยฝากไว้ในพระศาสนา
ทางเขางานนะครับ
ก็เชื้อเชิญเจริญศรัทธา ศรัทธาสาธุชน ก็ศรัทธาเป็นที่ตั้งสตางค์ เป็นที่สองรองจากศรัทธา นะร่วมบุญกันทางวัดของเรา นะคุณแม่ใหญ่ใจบุญใจพระนะร่วมบุญกันสร้างบุญสร้างกุศลกัน นะกับทางวัดของเรา ก็เชื้อเชิญเจริญศรัทธานะ สายทานบุญสายทานศรัทธาคณะศรัทธาสาธุชน นะเดินทางมาแล้วก็ร่วมบุญกันซะก่อนเนาะนะร่วมบุญกันสร้างบุญสร้างกุศลกัน
งานภาคกลางนะครับ
นะวันนี้ก็ เป็นคืนที่ 4 แล้วน้องคุณแม่เนาะนะร่วมบุญกัน นะใครไม่มีเสื่อมีสาดมีกระดาษปูนั่งด้านในมีจำหน่าย นะมีเสื่อมีสาดกระดาษปูนั่ง นะด้านในมีจำหน่ายแม่จ๋าทำบุญไหว้พระด้านนี้เนาะแม่เนาะ
เดี๋ยวฟังโฆษก ประจำวัด เว้านะครับ และจบคลิปนี้ก็
บูชาดอกไม้ธูปเทียนทองนะมะริมาราบุปผามาลัยนะตามกำลังทรัพย์ตามกำลังศรัทธา เอาแม่ติดผ้าป่าลอยฟ้าก่อน นะติดผ้าป่าลอยฟ้าผ้าป่าดีผ้าป่าดัง ผ้าป่าของพระนางสุธรรมา นางที่เคยขุดบ่อนางที่เคยก่อศาลานะร่วมกับมัคคามานพวันนี้เรามีโอกาสได้เดินทางมาแล้วนะได้มาร่วมบุญกัน สร้างบุญสร้างกุศลกับทางวัดของเรานะก็มาชี้ทางออกมาบอกทางบุญ นะตั้งจิตตั้งใจกันเข้ามาถึงสถานลานบุญของวัดบ้านรี นะบูชาดอกไม้ธูปเทียนทองอ้าวคุณหนูคุณน้อง
คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้นะครับ เดี๋ยวเข้าไปข้างในครับ ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ นะบรรยากาศข้างในนะครับ
นะถั่วมีอีกถุงนึงนะเพื่อนนะโน้ตนะ อะไรนะ โอ้โห
ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม
โฆษกแซวหน่อย จะ ยกเท้าให้แล้วอ่ะ นะ